Banraiชายน้ำฟาร์มนก ขอต้อนรับน้องๆ จากโรงเรียนสวนศรีวิทยา จังหวัดชุมพร ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมฐานการทำผ้าบาติก โดยมีวิทยากรสุดสวยคือ พี่กิ๊ฟและป้าออน และมีผู้ช่วยสุดหล่อคือรองหัวหน้าเจมส์ โดยการทำผ้าบาติกจะประกอบไปด้วยผ้าขาวหนึ่งผืน จากนั้นนำจันติกไปใส่น้ำมันเทียนที่ละลายแล้วมาวาดให้เกิดรูปภาพ จากนั้นเมื่อเทียนแห้งจึงนำสีน้ำต่างๆ มาระบายให้เกิดความสวยงามตามใจที่ต้องการ
แต่ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการทำงานชิ้นนี้
มีความตื่นเต้น มีความตื่นเต้นไหม ลุ้นลุ้นลุ้นเออมีความสร้างสรรค์ ได้ออกแบบได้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 มีความคิดสร้างสรรค์ได้ระบายสี
มาเป็นแผล
ใช่ครับ ซึ่งออกมาจากออกมาจากไอ้การน้ำท่วม
อ๋อน้ำล้นแล้วนี่
ครับ น้ำท่วมหาดใหญ่
ได้หมดเลยเอาไปเลยอาตาดวง ชื่อชื่อ วาวาแปลว่า ขอถามความรู้สึกหน่อยครับ ครับ แปลว่าขาวแล้ว เออรู้สึกยังไงกับผลงานครับ
ก็ประทับใจสวยอยู่ก็ประมาณนี้นะคะ
มันคือลาย อ๋อ มันคือลายสติช สติชหลากสีครับอาจารย์
ศิลปะไม่มีถูกผิด
ใช่แล้วครับ number one number one
โอเคนะคะ
ครับผม